มติครม.วันที่ 21 เมษายนนะคะ ขยายการเยียวยาเงินจาก 9 ล้านคนเป็น 14 ล้านคนนะคะ เป็นจำนวนเงินกว่า 2.1 แสนล้านบาทนะคะ ศุกร์นี้อีก 700,000 คนในกลุ่มที่เป็นสีเทาและกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์นะคะ โดยจะแยกกันก็คือกลุ่มที่เป็นสีเทา 500,000 คนและกลุ่มที่เป็นสีแดงนะคะ ที่มีใบอนุญาตในการประกอบอาชีพอีก 200,000 คนค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ส่งข้อมูลเพิ่มเติมก็รีบไปส่งซะนะคะ รวมแล้วเนี่ยการจ่ายเงินให้กับกลุ่มอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 เกือบ 5 ล้านคนนะคะ หลังจากนี้คาดว่าจะผ่านเกณฑ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากกลุ่มผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์ และก็ยังมีกลุ่มสีเทาที่ยังไม่ส่งเอกสารอีกกว่า 1.5 ล้านคนด้วยค่ะ และก็ยังมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เคยเป็นประเด็นขึ้นมาก็คือทำอาชีพไกด์แต่ไปลงเรียนพิเศษไว้แต่โดนตีตกเพราะคิดว่าเป็นนักศึกษา เขาก็เลยมาทบทวนตรงนี้ค่ะว่านักเรียนหรือนักศึกษาที่ทำงานพาร์ทไทม์ส่งตัวเองเรียนนะคะ เรียกว่าเป็นนักศึกษาไม่เต็มเวลานะคะ กระทรวงการคลังก็จะดูแลเยียวยานักเรียนกลุ่มนี้ด้วยค่ะ แต่รายละเอียดอย่างไรเนี่ยต้องติดตามกันอีกทีนะคะ